สำนักงานทะเบียนตำบลขามใหญ่นะฮะไปที่ทางด้านคุณกัญญารัตน์นะครับพันวงศ์และก็ให้คำตอบมานะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปโฟนอินก่อนนะฮะไปโฟนอินกับทางด้านคุณจิราพรนามบุตรดีหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลอุบลนะฮะ
ขำใหญ่ ค่ะ
ไปที่คุณจิราพรนามบุตรดีนะครับหัวหน้าฝ่ายปกครองครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นเรื่องราวยังไงฮะทำไมถึงมีชื่อซ้ำกันเลขที่ซ้ำกันในตำบลเดียวกันนะฮะเพราะอะไรครับท่านครับ
ค่ะ เลขที่บ้าน
โอ้โอ้ขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เขตเทศบาลตำบลอุบลมีฐานะเป็นสุขาภิบาลนะคะ
อ่าครับผม
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าท้องถิ่นใดที่มีความเจริญเพียงพอให้ยกฐานะเป็นสุขาภิบาล ซึ่งผู้ปกครองท้องถิ่นในสมัยนั้นก็ก็กำหนดเอาพื้นที่ที่มีความเจริญแล้วก็มีหลักเขตที่แน่นอน แล้วก็ทำเป็นประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ยกมาทั้งหมู่เขตเขตที่มีความเจริญนั้นก็ไม่ได้ยกมาทั้งหมู่บ้านนะคะ
โอ้ยกมาเป็นบางส่วนที่ที่เจริญ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อืม
เป็นบางส่วน ซึ่งเทศบาลตำบลอุบลยกมาเจ็ดหมู่บ้านที่ไม่ได้
อ่า
อ๋อ
ที่ไม่ได้เอามาทั้งหมู่นะคะ
อ่าทั้งหมดนี้มีกี่หมู่บ้านครับผม
เจ็ดหมู่บ้านค่ะ
เจ็ดหมู่บ้าน
เจ็ดหมู่บ้านเอามากี่หมู่บ้านทีนี้ครับ
เอามาเจ็ดหมู่บ้าน
หมู่บ้านที่ที่ไม่ได้ยกมาทั้งหมด มีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สิบของตำบลเจระแม แล้วก็หมู่สามหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบห้าหมู่สิบแปดของตำบลขามใหญ่
โอ้ครับผมครับ
ฉะนั้นส่วนส่วนของที่อยู่นอกเขตสุขาภิบาล
ครับ
สมัยก่อนก็จะเป็นของสภาตำบลไปต่อมาก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลต่อมาก็ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบล
ครับ อ่าครับ
อืมเพราะฉะ
ขามใหญ่เทศบาลเมืองเจระแมบางส่วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็
เสร็จเสร็จแล้วทีนี้เมื่อเมื่อมีการแยกเป็นเทศบาลยกฐานะสุขาภิบาลตำบลอุบลนี้ยกฐานะเป็นเทศบาลก็ถูกกำหนดรหัสถูกกำหนดรหัสของเขตปกครองและเขตสำนักทะเบียนนะคะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อออกเลขบ้านเมื่อออกเลขบ้านทีนี้คอมพิวเตอร์เขาก็จะตรวจสอบว่าเขตสำนักทะเบียนซึ่งมันจะถูกกำหนดรหัสจากกรมการปกครองมา
ครับ
อืม
สำนักทะเบียนนี้รหัสนี้เลขบ้านเลขที่สามสิบมีหรือยังคอมพิวเตอร์ก็จะตรวจให้แล้วก็ตอบว่ายังไม่มี
อืม
ยังไม่มีเราก็จะกำหนดเลขบ้านให้ไปซึ่งจำนวนนับของเลขบ้านนั้นก็มีจำนวนเหมือนกันคือหนึ่งถึงร้อยหรือหนึ่งถึงพันนะคะ
อืมครับ
เทศบาลตำบล ขามใหญ่หรือเทศบาลเมืองจระเมก็จะมีการปฏิบัติเช่นเดียวกัน
ครับ
คือมีตัวเลขจำนวนนับที่เหมือนกัน
อ่า
คอมพิวเตอร์จะถูกกำหนด ตรวจสอบด้วยรหัสของเขตปกครองท้องท้องท้องที่ท้องถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จึงมีเลขที่ซ้ำกันแต่เป็นคนละเขตการปกครอง
อ๋อเรียกว่าคือ เฉพาะเลขที่บ้านนี้คือซ้ำกันแต่ว่าอยู่คนละเขตการปกครองกัน
ใช่ค่ะใช่เอ่อมัน
เลขสมมติว่าสมมติว่าเลขที่ สิบห้าทับหนึ่ง ก็มีทั้ง สิบห้าทับหนึ่ง ของตำบลอุบลมีทั้ง เอ่อ สิบห้าทับหนึ่ง ของทางด้านอะไรฮะขามใหญ่
ค่ะบ้านเลขที่สิบห้าสมมติบ้านเลขที่สิบห้าหมู่
ครับ
ห้าตำบลขามใหญ่
ครับ
ซึ่งหมู่สิบห้ามันจะมีทั้งเขตปกครองของเทศบาลตำบลอุบลและหมู่สิบห้าของเขตปกครองเทศบาลตำบลขามใหญ่
แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมครับผม
ถ้าเป็นหมู่บ้านเดียวกันเรื่อง
โอ้
การจัดตั้งเป็นสุขาภิบาลใน
ครับครับครับ
เขาจะกำหนดเฉพาะท้องถิ่นที่มีความเจริญ
โอเค ครับ
ก็มีหลักหลักเขตที่แน่นอนตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ถ้าเผื่อผมจะสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าจริงๆแล้วคือมันไม่ได้ซ้ำกัน
มันไม่ได้ซ้ำกันในเรื่องของเขตปกครองเพราะ
อ่าครับผมครับ
คนนำส่งจดหมายอาจจะอาจจะไม่ค่อยได้ทำการบ้านในเรื่อง
เออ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 ครับผม
อืมอืม
แต่ละอำเภอนะคะ
ครับผม ครับผม
แต่แต่พูดถึงเท่าที่ท่านหัวหน้าเล่ามาเนี่ยก็งงๆอยู่เหมือนกันเนาะถ้าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าคนทั่วๆไปนะเพราะว่า อย่างเอาง่ายๆอะถ้าบอกว่าเราอยู่ในตำบลนี้เราก็น่าจะขึ้นอยู่กับ ฝ่ายปกครองหรืออะไรอยู่ในตำบลนี้ค่ะอันนี้เรียนยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะหัวหน้าคะอย่างอย่างบ้านเนี่ยนะคะอยู่ที่บ้านท่าบ่อตำบลแจระแมแต่ การขึ้นภาษีเสียภาษีต่างๆไปเสียที่ตำบลตำบลนะคะ
ก็ก็ก็มันถูกกำหนดด้วยพื้นที่ของเขตเขตปก
ถูกต้องถูกต้องแต่ถามว่าถูกกำหนดเนี่ยคนที่จะรู้ก็คือฝ่ายปกครองหรือว่าอยู่ในเขตเทศบาลเจ้าหน้าที่เท่านั้นแต่ประชาชน ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ประชาชนก็ก็รู้ว่าเขาอยู่เขตไหนประชาชนก็เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าคนคน
เพียงแต่ว่าอยากจะได้ความสะดวกในในตรงที่ส่งจดหมายไม่ถูกที่ ซึ่ง
มันมันมันสับสนนะคะเพราะว่านี่แหละค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดบอกว่าเออถ้าอยู่ในตำบลจาระแม
อืม
เราก็น่าจะขึ้นกับจาระแมแต่ทำไมเราไปขึ้นกับตำบลแล้วพอส่งจดหมายอย่างอย่างแถวแถวบ้านเนี่ยบ้านเลขที่มันคือเราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคนที่ไปยื่นขอหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่เดียวกันทับเดียวกันแต่ว่ามันมีหลายตึกมากเรียงกันเป็นตับเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะคือ ประกาศกระทรวงมหาดไทยนี้มันถูกกำหนดมาตั้งแต่สมัยเป็นสุขาภิบาลแนวเขตตรงนี้นะคะเราไม่ได้กำหนดเอาเองมันเป็นประกาศท้ายกระทรวงมหาดไทยตอนที่จัดตั้งเป็นสุขาภิบาลแล้วเขาก็ยึดแนวเขตตรงนั้นซึ่งมีหลักเขตที่แน่นอนนะคะ
ครับ
มีหลักเขตที่แน่นอนแล้วก็ถูกกำหนดด้วยรหัสของเขตปกครองที่แน่นอนเพียงแต่ว่าในตอนนั้นมันไม่ได้ ผู้ปกครองท้องที่นั้นไม่ได้ยกมาทั้งหมู่บ้าน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสรุปอย่างนี้นะอ่าหัวหน้าครับผมเอาเป็นว่าคือมันมีหมู่บ้านอยู่นะฮะแต่ว่าหมู่บ้านส่วนหนึ่งนี้ถูกยกเป็นตำบลก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับมี
อืม ๆ
ใช่ค่ะใช่
บางมีบางส่วนยังไม่ถูกยกแต่ว่าต่อมานี่ความเจริญเจริญขึ้นก็เลยถูกยกจากสุขาภิบาลกลายเป็นอีกอีกเทศบาลหนึ่งใช่ไหมครับผม
ค่ะ หนึ่ง
มันก็เลยกลายว่าหมู่บ้านแห่งนี้นี่คือมีหลายมีหลายคุ้มนะครับคุ้มนี้ไปก่อนคุ้มคุ้มนี้มามาภายหลังนะครับเพราะว่ามีการยกช่วงเวลาแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะแล้วก็ทีนี้บังเอิญว่าทีนี้เวลายกมาแตกต่างกันมันก็เลยกลายเป็นว่าหมู่บ้านนี้สังกัดตำบลอยู่คือเทศบาลตำบลนี้สองสองเทศบาล
ค่ะค่ะถูกต้อง
อ่าสองเทศบาลมันก็เลยมีเลขที่เลขที่นี่ซ้ำกันแต่ว่าเป็นซ้ำกันเฉพาะเลขที่แต่ว่ามันอยู่คนละสังกัดคนหนึ่งอยู่ในเขตเทศบาล
เขตปกครองถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคงั้นผมเข้าใจแล้วครับผมครับครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ยกมาทั้งหมู่ตั้ง
อ่าทีนี้ปัญหาว่าเวลาที่ไปรษณีย์นำนำส่งนี้คือผู้จ่าหน้าซองจะต้องระบุว่าเป็นเทศบาลอะไรใช่ไหมครับผม
ค่ะ
บาลตำบลอุบลหรือเขตเทศ
อ่า
บาลขามใหญ่เพื่อเพื่อให้ชัดเจนใน
ถ้าถ้าเผื่อไม่ระบุนี่คือคนนำส่งก็จะนำส่งไม่ได้ใช่ไหมครับผม
ก็ก็อาจจะได้แต่อาจจะผิดเพราะว่าเขาเขาไม่รู้จริง
อ่า อ่าครับผมครับครับ
คนนำส่งก็ควรจะทำการบ้านพอสมควรอำเภอเมืองมีกี่เขตปกครองนะคะ
อ่าครับผมครับผม ครับผมครับผมในเรื่องเหล่านี้มีคนไปร้องเรียนกับทางด้านเทศบาลบ้างไหมครับผมมีไหมประเด็นนี้ครับ
เราก็ เราก็ได้อธิบายแบบนี้ซึ่งซึ่งถามว่าเข้าใจไหมก็ก็ส่วนหนึ่งก็เข้าใจเพียงแต่ว่าอยากให้สะดวกมากกว่านี้ซึ่งเรา
อืม
เราก็คงจะไม่สามารถไปกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงเขตการปกครองได้โดยลำพังนะคะ
เพราะว่าเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะซึ่งซึ่งเราเคยทำประชามติแล้วระเบียบมันบอกว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนนั้นทั้งตำบล
โอ้
เห็นชอบให้บางส่วนของหมู่สิบห้ามาอยู่ที่เราหรือหรือไปอยู่ที่เขา
เอ่อสังกัดหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งพูดง่ายๆนะฮะหมู่บ้านเดียวกันควรจะอยู่ในเทศบาลเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะต้องเป็นประชามติของคนทั้งตำบลที่จะยอมให้มาขึ้นกับเทศบาลตำบลอุบลหรือไม่
ครับแล้วตกลงตอนนี้มีการทำประชาประชามติที่ว่าแล้วนี้หรือยังครับผม
อืม
เคยเคยแล้วแต่ประชามติไม่ผ่านเพราะคนทั้งตำบลเขาไม่ได้เห็นชอบ
โอ้เสียงส่วนใหญ่คืออยากให้เป็นอย่างนี้แหละพูดง่าย
อืม
ค่ะมันมีระเบียบของการประชามติ
ก็ก็คน คนที่มีปัญหาก็จะมีอยู่ไม่กี่หลังไงคะ
ๆครับ อ่าใช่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 อ่าโอเคครับผม
อา ค่ะ เพราะคนอื่นเขาก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอจะเข้าใจได้ไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจครับผมครับผมต้องขอบคุณท่านหัวหน้าด้วยนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมครับ
ดีนะ
อ่า
คะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นั่นคือทางด้านคุณจิราพรนามบุตรดีนะครับหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลอุบลครับผม